จดหมายของยากอบ ถึงแม้ชื่อผู้เขียนในพระธรรมเล่มนี้ในภาษาอังกฤษจะอ่านว่า James หากเราดูในภาษากรีกจะพบว่าชื่อของเขาคือยาโกบอส ซึ่งมาจากภาษาฮีบรูว่ายาโคบ อันเป็นชื่อของยาโคบบรรพชนคนสำคัญในพระคัมภีร์เดิม และนั่นก็เป็นเหตุผลให้ในวิดีโอนี้ เราจะเรียกชื่อของเขาว่ายาโคบ ในพันธสัญญาใหม่มีหลายคนที่ชื่อยาโคบ อัครสาวกวงในของพระเยซูสองคนชื่อยาโคบ แต่ยาโคบคนที่เขียนจดหมายนี้คือน้องต่างบิดาของพระเยซู พระธรรมกิจการและจดหมายของเปาโลได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับยาโคบคนนี้กับเรา หลังจากเปโตรเดินทางออกจากเยรูซาเล็มไปตั้งคริสตจักรใหม่ ยาโคบน้องชายของพระเยซูก็ก้าวขึ้นเป็นผู้นำคริสตจักรแม่ที่เยรูซาเล็ม คริสตจักรนี้มีสมาชิกส่วนใหญ่เป็นยิวที่เชื่อพระเมสสิยา หรือคริสเตียนยิว และเป็นชุมชนคริสเตียนแห่งแรก เรารู้ว่าชุมชนนี้ต้องเผชิญช่วงเวลายากลำบากตลอด 20 ปีที่ยาโคบเป็นผู้นำ เพราะเกิดการกันดารอาหารอย่างรุนแรงในแถบนั้น และเพราะชาวยิวที่เชื่อพระเมสสิยาเหล่านี้ถูกข่มเหงจากเหล่าผู้นำชาวยิวในเยรูซาเล็ม แต่ท่ามกลางเรื่องทั้งหลายนี้ ยาโคบก็เป็นที่รู้จักในฐานะเสาหลักแห่งคริสตจักรที่เยรูซาเล็ม เขาเป็นที่ยอมรับในฐานะผู้สร้างสันติ ซึ่งนำคนอื่นด้วยสติปัญญาและความกล้าหาญจนกระทั่งเขาถูกประหารอย่างน่าเศร้า ในพระธรรมเล่มนี้เราจะพบกับมรดกแห่งคำสอน และสติปัญญาของยาโคบที่อัดแน่นลงมาเป็นงานเขียนสั้นๆ อันทรงพลัง พระธรรมฉบับนี้เริ่มต้นเหมือนกับจดหมาย ยาโคบทักทายชาวยิวที่เชื่อพระเมสสิยา ซึ่งอาศัยอยู่นอกแผ่นดินอิสราเอล แต่จดหมายนี้ไม่เหมือนกับจดหมายของเปาโล ที่แตะปัญหาเจาะจงของแต่ละคริสตจักร พระธรรมฉบับนี้เป็นบทสรุปสติปัญญาของยาโคบสำหรับทุกชุมชนของพระเยซู ยาโคบไม่ได้เขียนเพื่อสอนศาสนศาสตร์ใหม่ๆ แต่เขาต้องการจะเข้าสู่ชีวิตส่วนตัวของคุณ และท้าทายวิธีที่คุณดำเนินชีวิต สติปัญญาของยาโคบนี้ได้รับอิทธิพลมาจากสองแหล่งหลักๆ แหล่งแรกคือคำสอนของพระเยซูเกี่ยวกับชีวิตในอาณาจักรของพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากคำเทศนาบนภูเขา ซึ่งยาโคบอ้างถึงอยู่เสมอในพระธรรมเล่มนี้ แหล่งที่สองคือ สติปัญญาจากพระธรรมสุภาษิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากบทที่1ถึง9 ยาโคบเติบโตขึ้นมากับพระเยซูและกับพระธรรมสุภาษิต คำสอนของเขาในตอนนี้จึงฟังเหมือนกับทั้งคู่ และเห็นชัดจากสำนวนภาษาที่ใช้ พระธรรมเล่มนี้ประกอบไปด้วยถ้อยคำแห่งสติปัญญาที่ท้าทาย เต็มไปด้วยภาพเปรียบเทียบ และข้อความสั้นๆ ที่ง่ายต่อการจดจำ อันที่จริงแล้ว ยาโคบกำลังเรียกร้องให้ชุมชนพระเมสสิยานี้มีสติปัญญาที่แท้จริง โดยการดำเนินชีวิตตามคำสรุปโทราที่พระเยซูได้ให้ไว้ คือการรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เนื้อหาของพระธรรมเล่มนี้อยู่ในบทที่ 2 ถึง 5 ซึ่งประกอบไปด้วย 12 คำสอนสั้น ซึ่งเรียกร้องให้ประชากรของพระเจ้า อุทิศตนอย่างสุดใจต่อวิถีของพระเยซู เมื่อพิจารณารวมกันคำสอนเหล่านี้ไม่เรียงร้อยเพื่อนำเสนอเพียงแนวคิดเดียว แต่ละคำสอนมีประเด็นของตน และจบด้วยบทสรุปหนึ่งประโยคที่จับใจ แต่คำสอนทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกันผ่านคำและแนวคิดสำคัญที่ปรากฏซ้ำๆในแต่ละคำสอนนี่ยอดเยี่ยมมาก บทเปิดเริ่มต้นจาก2คำสอน เรื่องแรกเกี่ยวกับความลำเอียงและความรัก ยาโคบเปิดเผยว่าเรามักเข้าข้างคนที่ให้ประโยชน์กับเราได้และเราก็มักเมินเฉยต่อคนที่ไม่มีประโยชน์เพราะโดยปกติแล้วคนกลุ่มนี้มักเป็นพวกขัดสน ยาโคบบอกว่านี่ตรงข้ามกับความรักที่พระเยซูนิยามเอาไว้ เขาอธิบายต่อว่าความเชื่อแท้เป็นยังไง เขาบอกว่าถ้าใครสักคนบอกว่าตนเชื่อพระเจ้าแต่เมินเฉยต่อคนขัดสนหรือยากจนความเชื่อของเขาก็ตายไปแล้วการกระทำของเขาทรยศต่อสิ่งที่เขาบอกว่าเขาเชื่อ ความเชื่อแท้จะส่งผลให้เกิดการเชื่อฟังทำตามคำสอนของพระเยซู หากสังเกตยาโคบได้นำคำสอนของพระเยซูเรื่องการใช้คำพูดมาอธิบายอยู่3ครั้งโดยวางให้3คำสอนนี้กระจายอยู่ทั่วพระธรรมเล่มนี้เราใช้ปากอันเดียวนี้ทั้งในการทำให้คนอื่นเจ็บปวดและในการสรรเสริญพระเจ้า มั่วมาก แถมเรายังตัดสินคนอื่นจากนั้นพูดเสียหายหายลับหลังพวกเขายิ่งไปกว่านั้นเรามักบิดเบือนความจริงเพื่อให้ตนเองได้ประโยชน์ วิธีการที่เราพูดถึงคนอื่นนั้นเปิดเผยให้เห็นหัวใจและค่านิยมหลักของเราคำพูดของเราเปิดเผยถึงตัวตนลักษณะนิสัยแท้จริงของเรา ยาโคบยังเชื่ออีกว่าชุมชนแห่งอาณาจักรของพระเจ้าที่พระเยซูสอนถึงนั้น เป็นสถานที่ซึ่งไม่มีการแบ่งแยกกันของชนชั้นจากความมั่งคั่งและฐานะทางสังคมเขาเริ่มต้นในการเตือนเราถึงความยโสที่เกิดความมั่งคั่ง บางคนเชื่อว่าความมั่งคั่งจะอยู่กับเขาตลอดไป ยาโคบบอกว่าไม่จริง วันหนึ่งความมั่งคั่งของคุณจะเปื่อยเน่าเหมือนกับตัวคุณ ในทางกลับกันประชากรของพระเจ้าควรจะมีชีวิตด้วยความอดทนและมีความหวังว่าเมื่อพระเยซูกลับมา พระองค์จะทำให้ทุกสิ่งถูกต้องและนี่ควรเร้าใจให้พวกเขามีชีวิตด้วยคำอธิษฐานเปี่ยมความเชื่อ คำสอนทั้งหลายในตอนนี้ทรงพลังมากมากเกินกว่าที่วิดีโอนี้จะให้เวลาได้มากพอแต่เอาจริงๆนะ คุณควรค่อยๆอ่านคำสอนทั้งหมดนี้ ก่อนจะเข้าไปยัง12คำสอนเปี่ยมปัญญาก็มีบทนำมาก่อน บทนำนี้รวมคำคมให้แง่คิดแบบสั้นๆ ข้อความเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อสรุปบรรดาแนวคิดหลักของพระธรรมเล่มนี้บทนี้จะแนะนำคำสำคัญและประเด็นหลักทั้งหมดที่คุณจะได้พบในบทที่ 2-5 ยาโคบเริ่มต้นในการบอกว่าจากประสบการณ์ชีวิตเขารู้ว่าชีวิตเป็นเรื่องยากหลังจากที่เขียนจดหมายฉบับนี้ไม่นานเขาก็ถูกประหารเป็นมรณะสักขี แต่เขาเชื่อว่าที่จริงแล้ว ความยากลำบากและการทดลองในชีวิตเป็นของขวัญอันย้อนแย้งที่จะสร้างความอดทนและหล่อหลอมบุคลิกนิสัยของเรา พระเจ้าทรงสามารถทำกิจภายในเราได้อย่างอัศจรรย์ท่ามกลางความทุกข์ของเรา และทรงช่วยให้เราเป็นคนที่ดีพร้อมได้ คำว่าดีพร้อมเป็นคำสำคัญมากๆของยาโคบ เขาย้ำคำนี้ในพระธรรมเล่มนี้ถึง7ครั้ง ในภาษากรีกและภาษาฮีบรูคำนี้หมายถึงการครบสมบูรณ์ หมายถึงการมีชีวิตถูกบูรณาการเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ เมื่อสิ่งที่คุณทำสอดคล้องเสมอกับค่านิยมและความเชื่อ ซึ่งคุณได้รับมาจากพระเยซู ยาโคบรู้ว่าพวกเราส่วนใหญ่มีชีวิตที่แยกส่วน และมีลักษณะนิสัยที่ไม่สอดคล้องกลับไปกลับมา เราทุกคนอลุ่มอล่วยมากกว่าที่เรากล้าจะยอมรับ อย่างไรก็ตามภารกิจของพระเจ้าก็คือการรื้อฟื้นคืนสภาพผู้คนที่แตกร้าวเป็นเสี่ยงๆทำให้พวกเขาครบสมบูรณ์ และสิ่งนี้เริ่มต้นด้วยปัญญา ซึ่งก็คือความสามารถในการมองความทุกข์ยากด้วยมุมมองใหม่ พระเจ้าจะประทานปัญญาแบบนี้ให้กับคนของพระองค์ ที่ขอด้วยความเชื่อและไม่สงสัยในพระลักษณะของพระองค์ และเมื่อเราตระหนักถึงความต่ำต้อย และเปราะบางของเราต่อหน้าพระองค์ เราก็ถูกบังคับให้เลือกว่าจะวิตกกังวลหรือจะไว้วางใจ และสติปัญญาแท้ คือการเลือกที่จะเชื่อว่าพระเจ้าดี ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง ดังนั้นถ้าความยากจนทำให้ชีวิตของคุณลำบาก ยาโคบก็บอกว่าให้ลองพิจารณาว่าความยากจนเป็นของขวัญที่จะบีบให้คุณวางใจในพระเจ้าเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น ความมั่งมีก็เป็นสิ่งที่เลื่อนลอย วันหนึ่งมันจะสูญสลายไป เหมือนดอกไม้ที่เจอกับความร้อนในฤดูร้อน ดังนั้นเมื่อเราตกอยู่ในความยากลำบาก อย่าโทษพระเจ้า แต่ให้สถานการณ์เหล่านั้นสอนคุณถึงสิ่งที่พระเยซูได้ตรัสสอนถึงพระลักษณะของพระเจ้า นั่นคือพระบิดาทรงใจกว้าง พระองค์จะทรงมาพบกับเราในความเจ็บปวดของเรา และพระองค์เชื่อถือได้ พระเจ้าองค์นี้เองคือผู้ประทานการบังเกิดใหม่ให้เราผ่านทางพระเยซู เพื่อเราจะได้เป็นมนุษย์ใหม่ที่เผชิญความทุกข์ได้ด้วยความเชื่อในพระองค์อย่างหมดใจ เหมือนที่พระเยซูได้ทรงทำ และเราจะได้พบมนุษย์ใหม่เช่นนี้ ก็ต่อเมื่อเราทั้งฟังพระวจนะคำของพระเจ้า และปฏิบัติตามด้วย ในจดหมายนี้ ยาโคบเรียกพระวจนะของพระเจ้าว่าโทราอันสมบูรณ์พร้อมแห่งเสรีภาพ เขากำลังหมายถึงคำสั่งสำคัญที่สุดในโทรา ซึ่งพระเยซูได้สอนเรา นั่นคือพระองค์ปลดปล่อยเราเพื่อเราจะรักพระเจ้าและเพื่อนบ้านได้ ยาโคบบอกว่าในภาคปฏิบัติ ความรักแบบนี้สำแดงให้เห็น ผ่านทางการพูดกับคนอื่นด้วยความรักและความสุภาพ การรับใช้คนยากจน และการอุทิศทั้งชีวิตอย่างสุดใจเพื่อพระเจ้าเพียงผู้เดียว ถึงตรงนี้คุณก็คงเข้าใจแล้วว่า บทเกริ่นนำนี้ได้บรรจุคำสำคัญและแนวคิดหลักทั้งหมดที่จะถูกขยายความในคำสอนทั้ง 12 จากบทที่ 2 ถึง 5 ยาโคบจุ่มแช่ตัวเองในปัญญาจากพระเยซูและจากพระธรรมสุภาษิต และเขาก็ได้มอบของขวัญอันยอดเยี่ยมไว้ให้กับเราในหนังสือแห่งปัญญาของเขานี้ นี่เป็นการกระแทกใจอย่างงดงามต่อบรรดาผู้ที่อยากจะติดตามพระเยซู และนั่นก็คือสาระหลักของพระธรรมยากอบ